เมื่อ 4,500 ล้านปีก่อน ระบบสุริยะของเราเริ่มก่อตัวขึ้นจากกลุ่มก๊าซและฝุ่นขนาดมหึมาที่เรียกว่าเนบิวลาและในที่สุด ดวงอาทิตย์ของเราก็ถือกำเนิดขึ้นมา หลังจากการกำเนิดของดวงอาทิตย์ ดาวเคราะห์ต่างๆ ก็ค่อยๆ ถือกำเนิดขึ้น โลกของเราในยุคนั้นมีวิวัฒนาการอย่างรวดเร็ว โลกในยุคเริ่มต้นถูกดาวหางขนาดใหญ่พุ่งชนอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ส่งผลมาถึงปัจจุบันก็เกิดขึ้น
โลกถูกดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ที่ชื่อว่าเทียพุ่งชน การพุ่งชนครั้งใหญ่นี้ได้เหวี่ยงสสารและฝุ่นออกไปรอบวงโคจรของโลก และก่อตัวกลายเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบัน นั่นคือดวงจันทร์นั่นเอง
เมื่อ 3,800 ล้านปีก่อน โลกในยุคแรกเริ่มนั้นร้อน แห้งแล้ง และไม่มีน้ำหรือมหาสมุทรเลย น้ำทั้งหมดอยู่ในรูปแบบของก๊าซ แต่หลังจากนั้น เมื่ออุณหภูมิของโลกเย็นลงจนพอเหมาะก๊าซต่างๆ ก็ควบแน่นและกลายเป็นของเหลว ตกลงมาจนเกิดเป็นมหาสมุทรดึกดำบรรพ์ที่ปกคลุมไปทั่วทั้งใบ 250 ล้านปีก่อน ในช่วงเวลานี้ โลกที่ปกคลุมไปด้วยมหาทวีปแพนเจียได้เผชิญกับเหตุการณ์การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเกิดขึ้นมา 240 ถึง 230 ล้านปีก่อน ไดโนเสาร์ตัวแรกก็ปรากฏตัวขึ้นบนโลกของเรา
66 ล้านปีก่อน ดาวเคราะห์น้อยขนาดใหญ่ได้พุ่งเข้าชนโลกอย่างรุนแรงบริเวณประเทศเม็กซิโกในปัจจุบัน จนนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศอย่างรุนแรง ทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปในที่สุด และเมื่อเข้าสู่ยุคถัดไปสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ใหม่ๆ ก็เกิดขึ้นมากมาย สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีประชากรเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก 6 ล้านปีก่อน มนุษย์ยุคแรกก็เริ่มรู้จักการเดิน เมื่อประมาณ 800,000 ปีก่อน มนุษย์ยุคแรกได้ค้นพบวิธีก่อและควบคุมไฟ ทำให้พวกเขาสามารถปรุงอาหารและให้ความร้อนแก่ตัวเองได้ สมองของ
มาที่ประมาณ 250 ปีที่แล้ว การปฏิวัติอุตสาหกรรมก็เกิดขึ้น จากสังคมชนบทและเกษตรกร กลายเป็นสังคมเมืองและอุตสาหกรรมอย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน จนมาถึงปัจจุบัน เราได้เข้าสู่ยุคปัญญาประดิษฐ์ หรือ Artificial Intelligence ที่เรารู้จักกันดีในชื่อย่อว่า AI นั่นเอง